ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาล ตอนที่ ยี่สิบสาม ศาสนาอิสลาม เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่มหานครมักกะ พบกับศาสนาอิสลาม วิวรณ์สุดท้าย ณถ้ำฮิรอ และการยอมจำนนต่อพระเจ้าองค์เดียว เพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงการอุบัติขึ้นของศาสดาองค์สุดท้าย ตามความเชื่อของศาสนาสายอับราฮัม กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงเวลาที่เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราชที่ หกร้อยสิบ เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นหลังการตรึงกางเขนของพระเยซูไปนานกว่า หกร้อย ปี และหลังการก่อรูปของศาสนาฮินดูและชินโต ณ คาบสมุทรการาเบียในเวลานั้น เต็มไปด้วยความแตกแยกของชนเผ่า และความเชื่อแบบพหุเทวนิยม นครมักกะเป็นศูนย์กลางทางการค้า และเป็นที่ตั้งของวิหารกะบะห์ที่ประดิษฐานรูปเคารพของเทพเจ้ามากมาย นี่คือเหตุปัจจัยทางสังคม ที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมและความงมงาย ท่ามกลางบริบทเช่นนี้ ได้มีบุรุษผู้หนึ่ง นามว่ามูฮัมหมัด ผู้ได้รับฉายาว่า อัลอามิน ที่แปลว่าผู้ซื่อสัตย์ ท่านมักจะปลีกวิเวกไปบำเพ็ญตนในถ้ำฮิรอ และณที่แห่งนั้นเอง เมื่อท่านอายุได้ สี่สิบ ปี ทูตสวรรค์จิบรีน หรือกาเบรียน ได้ปรากฏกายขึ้น และได้นำวิวรณ์แรกจากพระผู้เป็นเจ้ามาประทานให้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นศาสดา และเป็นจุดเริ่มต้นของศาสนาอิสลาม ซึ่งแปลว่า การยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว สารที่ท่านโมฮัมหมัดนำมานั้น เป็นการปฏิวัติและฟื้นฟูในเวลาเดียวกัน หนึ่ง ปฏิวัติความเชื่อดั้งเดิม ท่านได้ประกาศสัจธรรมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือหลักเอกเทวนิยมหรือเตาฮีดอย่างเข้มข้นและสมบูรณ์ที่สุด ท่านสอนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว ผู้ทรงเป็นองค์เดียวกับพระยาเวห์และพระบิดาของชาวยิวและชาวคริสต์ คำสอนนี้คือการประกาศสงครามโดยตรงกับความเชื่อแบบผู้เทวนิยมของชาวอาหรับในขณะนั้น สอง. ฟื้นฟูศาสนาแห่งอับราฮัม ท่านสอนว่า ท่านมิได้นำศาสนาใหม่มา หากแต่มาเพื่อฟื้นฟูและทำให้สมบูรณ์ ซึ่งศาสนาดั้งเดิมของท่านอับราฮัม ที่ได้ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา โดยชาวยิวและชาวคริสต์ ท่านยอมรับในศาสดาองค์ก่อนหน้า เช่น โมเสสและพระเยซู แต่ยืนยันว่า ท่านคือตราประทับแห่งเหล่าศาสดา เป็นศาสดาองค์สุดท้ายที่จะไม่มีผู้ใดมาหลังจากท่านอีก และพระคัมภีร์ที่ท่านได้รับ คืออัลกุรอาน คือพระวจนะของพระเจ้าที่สมบูรณ์ บริสุทธิ์ และไม่เคยถูกบิดเบือน เหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาอิสลาม สามารถแผ่ขยายไปได้อย่างรวดเร็วจนน่าทึ่งนั้น มีอยู่หลายประการ ความเรียบง่ายและชัดเจนของหลักศรัทธา ความเสมอภาคของมวลมนุษย์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ซึ่งได้ทำลายระบบชนเผ่าและความเย่อหยิ่งลวง และภาวะผู้นำอันโดดเด่นของท่านนบีมุฮัมมัด ผู้เป็นทั้งศาสดา รัฐบุรุษ และแม่ทัพ ได้หลอมรวมชนเผ่าอาหรับที่แตกแยก ให้กลายเป็นประชาคมที่เข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้ร่มเงาแห่งศรัทธา แต่แล้วการสิ้นพระชนม์ของท่านนบีมุฮัมมัดในปีคริสตศักราชที่ หกร้อยสามสิบสอง ก็ได้กลายเป็นเหตุปัจจัย ที่จะนำไปสู่รอยปริร้าวครั้งยิ่งใหญ่ และเจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลาม นั่นคือปัญหาเรื่องผู้สืบทอด ในตอนต่อไป เราจะยังคงอยู่ในดินแดนอาระเบีย เพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงโศกนาฏกรรมแห่งการสืบทอด เราจะไปค้นหาว่าอะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ประชาคมมุสลิมต้องแตกแยกออกเป็นนิกายซุนนีและชีอะห์ซึ่งเป็นรอยแผลที่ยังคงส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร